เพื่อนๆที่ลงทุนในเหรียญคริปโตเคยได้ยินคำว่า เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพลไหมครับ ในช่วงเปลี่ยนผ่าน มักจะมีอะไรที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ทดสอบหรือใช้เป็นสะพานเชื่อมไปสู่สิ่งใหม่จากสิ่งเดิม และเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วข้ามไปสู่สิ่งใหม่แล้ว สะพานนั้นเครื่องมือนั้นก็อาจหมดความหมายไป สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ล่าสุดเนี่ย นางคริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี ออกมาบอกว่า Crypto Asset หรือเหรียญคริปโตทั้งหมดเนี่ย worthless หรือว่าไม่มีค่านะครับ และเหรียญคริปโตเหล่านี้จำเป็นต้องมีกฎหมายเข้าไปควบคุมจัดการมัน นี่อันที่หนึ่งนะครับ แง่มุมที่สองครับ เบน บานาเก้อดีตประธานเฟดออกมาบอกว่าเขาไม่เห็นว่าเหรียญบิตคอยน์นั้นจะเป็นทางเลือกของการนำมาใช้เป็นเงินตรา เพราะมันมีความยุ่งยากซับซ้อนเกินไป เอ๊ะยังไง สองคนที่มีบทบาทสำคัญกับวงการการเงินโลกทั้งในอดีตและปัจจุบันออกมาพูดเรื่องราวแบบนี้ และมาเรามาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงระยะหลังกับการพังทลายลงของเหรียญคริปโตหลายเหรียญและการสูญเสียความมั่นใจในตลาดการเงิน Decentralized ตอนนี้กำลังดูว่า เอ่อ stablecoin อีกหลายๆเหรียญโดยเฉพาะ Tether ยู เอส ดี ที จะยังคงความน่าเชื่อถือและความ stable เสถียรภาพของมันได้อีกนานแค่ไหน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นเหรอครับเพื่อนๆ นึกดูดีๆนะครับ เวลานี้เริ่มมีกระแสหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ว่าจะมีการเข้ามาควบคุมจัดการเรื่องของเหรียญคริปโต ไม่ให้สร้างความเสียหายในวงกว้าง และบางคนพูดไปถึงขั้นนิยามของความเป็นเงินตราด้วยซ้ำไปว่ามันยังสามารถจะทำหน้าที่นั้นได้หรือไม่ ในขณะที่หลายๆคนก็เริ่มได้ยินเรื่องของ ซี บี ดี ซี มากขึ้นเรื่อยๆ Central Bank Digital Currency ซึ่งมันคือเหรียญดิจิตอลเงินดิจิตอลที่ออกโดยภาครัฐ ต่างกับเงิน fiat แบบเดิมที่มันอยู่ในดิจิตอลเหมือนกันอย่างไร ความหมายก็คือ ซี บี ดี ซี นั้นได้ใช้คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์ตั้งแต่หลังปี สองพันแปด เป็นต้นมาในการทดสอบระบบฟังดีๆนะครับ Decentralized Finance คือการเงินไร้ตัวกลางถูกไหมครับ เราเข้าใจมาตลอดว่าตัวกลางไม่ต้องมีก็คือไม่ต้องมีธนาคารกลาง เงินเป็นของประชาชนแล้วกระจายกันเอง นี่คือระบบ Decentralized Finance และไม่ต้องมีตัวกลางกำจัดตัวกลางทิ้ง ซี บี ดี ซี ก็กำจัดตัวกลางทิ้งครับ ตัวกลางที่ว่านั้นคือธนาคารพาณิชย์ ซี บี ดี ซี คือเหรียญที่ออกตรงจากผู้ออกเหรียญนั่นคือธนาคารกลางของแต่ละประเทศ ไปสู่มือหรือกระเป๋าของประชาชนผู้บริโภคโดยตรง และสามารถกำหนดการให้เงินในปริมาณเท่าไหร่ ให้แก่ใครในเงื่อนไขอย่างไร หากทำผิดเงื่อนไขสามารถดึงกลับได้เพราะนี่คือ Programmable Money สามารถกำหนดระยะเวลาที่เงินแต่ละหน่วยหรือแต่ละโควต้านั้นจะคงสภาพอยู่ได้ เช่น ให้ไปภายในเวลา สาม เดือนไม่ใช้เงินโดนดึงกลับก็ได้ นี่คือศักยภาพของ ซี บี ดี ซี ที่ต่างจากรูปแบบของ Fiat Currency แต่เดิม หรือเงินอย่างที่เราเข้าใจกันอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเงินของรัฐจากระบบ Fiat ถูก Cryptocurrency หรือ Bitcoin ทำการทดสอบระบบในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เกิด Hamburger Crisis มาถึงปัจจุบัน สิบ กว่าปีมาแล้ว สิบห้า ปีโดยประมาณ และการเงินโลกเกิดความเสื่อมสลายจากระบบการสร้างหนี้ที่มันไปต่อไม่ได้ มันจะต้องมีการจัดระเบียบการเงินโลกกันใหม่ และในระหว่างนี้เกิดการโอนถ่ายความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลจากผู้ที่มีแล้วพลาด ก็ถูกดูดทรัพยากร ผ่านการเก็งกำไรทั้งหลายแหล่ที่เราพลาดพลาดกันไปเนี่ย ไปสู่ผู้มั่งมีแทน และเมื่อไม่มีก็กลายเป็นผู้ตกยากต้องพึ่งพาภาครัฐ ดังนั้น ซี บี ดี ซี จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ และมาพร้อมสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือ Universal Basic Income ยู บี ไอ หรือเงินที่ภาครัฐจะมาช่วยอุดหนุนประชาชนที่ตกระกำลำบาก แต่เงื่อนไขคือประชาชนก็ต้องเชื่อฟังรัฐบาลในนโยบายต่างๆ เป็นพลเมืองที่ดีไปด้วย นี่คือภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นเหตุผลว่าทำไม ซี บี ดี ซี ใช้ Bitcoin ใช้ Cryptocurrency ในการทดสอบระบบ และผู้มีอำนาจกำหนดนโยบายรัฐของประเทศต่างๆ ตอนนี้ เริ่มออกมาส่งสัญญาณว่าต้องเข้าจัดการกับคริปโต เพื่อนำไปสู่ ซี บี ดี ซี นั่นเอง ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อผมภัทร จึงกานต์กุลเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ